องค์รัชทายาทท่านต้องเชื่อฟังหมออย่างข้านะ ตอนที่ 5 พระองค์ทรงอดทนรอสักประเดี๋ยว ข้างนอกมีข่าวลือแพร่สะพัด ตอนนี้ทุกตำหนักกำลังจับตามองดูท่าน ความเคลื่อนไหวของฝั่งนี้ พวกเราควรระวังให้มาก ข่าวลือพวกนี้มาจากที่ใดกัน เรียนองค์ชายสอง สายข่าวรายงานว่าเป็นข่าวที่หลุดออกจากฝั่งรัชทายาทพะย่ะค่ะ ไป่หลีเฉินจิ้น เจ้าคอยดูเถอะ ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ ได้ยินหรือยัง เมื่อวันก่อนรถม้าขององค์ชายสองชนขอทานตาย พอเรื่องนี้ถึงหูฮ่องเต้ เลยถูกลงโทษโดนกักบริเวณ3 วัน องค์ชายละเมิดทำร้ายสามัญชน ปกติองค์ชายสองผู้นี้ยโสโอหังยิ่งนัก ถึงจะปิดเรื่องไปได้ไม่กี่วัน แต่ว่าขอทานคนนั้นคงตายไปแล้วล่ะ ขอทานคนนั้นไม่ใช่เราหรอกหรือ คิดไม่ถึงว่าคนที่ชนเราวันนั้นคือองค์ชายสองแห่งจิงหลิง ยังดีที่หนังเหนียวมีคนช่วยไว้ได้ทัน หึ อย่าให้เจอเจ้าองค์ชายสองคนนี้เชียวล่ะ ไม่งั้นจะเอาคืนให้สาสม พี่จินยู่ จะไปไหนคะ ขาดีขึ้นมาหน่อย อย่าเพิ่งเดินไปเรื่อย ระวังกลายเป็นคนง่อยล่ะ หึ ยัยคนนี้หัวร้อนเสียจริง ดูท่าคงอยากให้เราช่วยดับไฟให้ โรงครัว แม่นางมาทำอะไรในที่สกปรกเช่นนี้เจ้าคะ รอประเดี๋ยวถึงเวลาเที่ยงจะมีคนนำอาหารส่งไปให้ คุณยายไม่ต้องลำบาก ข้าแค่ตะกละเล็กน้อย อยากทำอาหารทานเองสักสองสามอย่าง รบกวนคุณยายเพียงบอกว่าวัตถุดิบอยู่ทางไหน วางวัตถุดิบอาหารวางไว้ที่ใด ได้ยังไงกัน แม่นางอยากทานอะไร สั่งข้าได้ เดี๋ยวข้าทำให้ คุณยายท่านนี้ใจดีจังเลย ขอบคุณคุณยายที่หวังดี แต่ว่าพวกนี้เป็นสูตรอาหารพวกนี้เป็นสูตรของบ้านเกิดข้า ยายไม่ใช่คนบ้านเกิดข้า อาจจะทำรสชาตินั้นออกมาไม่ได้ อุ๊ย สวนดอกไม้ เรื่องอะไรทำให้นางดีใจขนาดนั้นกัน นี่มือของเจ้าถืออะไรอยู่ พี่จินยู่ นี่คือน้ำแข็งใสผลไม้เลิศรสของบ้านเกิดข้า ช่วยดับกระหายเลือดลมไหลเวียนดี บรรเทาเมื่อยล้า นอกจากนี้คงความอ่อนเยาว์ของใบหน้า อัศจรรย์ถึงเพียงนี้เชียว ถูกต้อง ข้าเห็นว่าช่วงนี้พี่ดูแลข้าคงจะเหนื่อยล้าไปบ้าง เลยตั้งใจทำน้ำแข็งไสมาตอบแทนพี่ ถ้าหากพี่ไม่ชอบ ข้าก็คงต้องกินเองแล้ว ในเมื่อทำมาให้ข้าแล้ว งั้นข้าจะรับไว้แล้วกัน วางไว้สิ หู รสชาติไม่เลวเลย ถึงน้ำแข็งใสจะรสชาติดี แต่ว่าข้างบนราดด้วยน้ำผึ้งเย็นของน้ำผึ้งมีส่วนทำให้ท้องร่วง ยิ่งเมื่อผสมกับน้ำแข็ง หากกินในปริมาณมากอาจทำให้ท้องเสียได้ อีกทั้งเรายังเพิ่มส่วนผลไม้บางอย่างลงในนั้น งานเลี้ยงในวันพรุ่งนี้เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าให้จินยู่ทำพลาดล่ะ เข้าใจไหม องค์รัชทายาทท่านต้องเชื่อฟังมายังข้า ตอนที่ 6 นายท่านวางใจเถิด ทางฝั่งจินยู่ข้าน้อยได้ถ่ายทอดคำสั่งไปเรียบร้อยแล้ว ในงานเลี้ยงจะไม่ให้เกิดความผิดพลาดแม้แต่น้อย เจ้าไปก่อนเถอะ ขอทานน้อยผู้นี้ มองไปก็งดงามไร้เดียงสาอยู่เหมือนกัน เลี้ยงดี ๆ หน่อย คงมีประโยชน์กับข้าไม่น้อย รีบใส่เครื่องช่วยหายใจ ฉีดอะดรีนาลีน ฉีดอะดรีนาลีน ต้องมีชีวิตอยู่ต่อนะ ละเมอ ถ้าเจอเจ้าเร็วกว่านี้ก็คงดี สาวงามในเมืองนี้ รูปลักษณ์ล้วนธรรมดาทั้งสิ้น แล้วแม่หญิงงามเมือง ทำไมถึงยังไม่ออกมาอีกนะ ใต้เท้ารอก่อน แน่นอนว่าหญิงงามเมืองต้องปรากฏลำดับสุดท้าย รอให้แข่งขันเสร็จสิ้น สาวงามย่อมต้องมาดื่มเหล้าเป็นเพื่อนท่าน การแข่งขันใกล้เสร็จแล้ว จินยู่ล่ะ ทำไมยังไม่ปรากฏตัว เรียนนายท่าน ข้าน้อยเองก็มองหาจินยู่มานาน แต่ก็หานางไม่เจอขอรับ เจ้าหมายถึงนางหายตัวไปรึ หึ เจ้าเองก็รู้จุดประสงค์ของการแข่งขันหญิงงามเมือง หน้าสิ่วหน้าขวานเช่นนี้ เจ้ากลับบอกข้าว่านางหายตัวไปงั้นรึ ข้าน้อยทำไม่สำเร็จตามที่นายท่านมอบหมาย ข้าน้อยสมควรรับโทษ ลงไปได้แล้ว ไปตามหาจินยู่ ยกเลิกแผนนี้ก่อน จุดประสงค์ของการแข่งขันหญิงงามเมืองก็คือ สังหารขุนนางที่ทำสัญญากับไป๋ลี่เฉิน ไป๋ลี่เฉินหากไร้ซึ่งมือซ้ายแขนขวา เหล่านี้ก็เป็นคนไร้ซึ่งอำนาจ วันนี้เกิดความผิดพลาดเช่นนี้ คงได้แต่เลื่อนแผนไปก่อน เจ้าไปตามดูนาง อย่าให้เกิดเรื่องข้างนอกล่ะ ขอรับ เมื่อวานไม่ได้ก็ทานอะไรเป็นพิเศษ ต้องเป็นหลี่หลานเกอวางยาในน้ำแข็งไสจานนั้นแน่นอน คนเลว น่าแปลกจัง ทำไมรู้สึกถึงอะไรเย็นๆตรงด้านหลัง หอเหยี่ยวแดงนี่ช่างน่าเบื่อจริงๆ หญิงสาวในงานที่แข่งขันหญิงงามเมืองวันนี้ ก็สวยสู้จินยู่ไม่ได้สักคน โอ๊ะ จินยู่ตอนนี้คงไม่ได้กำลังท้องร่วงอยู่หรอกนะ